เสกโพสต์ครบรอบแต่งงานกับกานต์ 1 ปี เป็นนักร้องขาร็อกคนดังที่มีแฟนคลับติดตามมากมายค่ะสำหรับเสกโลโซ เพราะว่าเสกนั้นส่วนใหญ่แล้วจะแต่งเนื้อเพลงที่มีเนื้อหากินใจ เข้าถึงอารมณ์ได้ง่ายทำให้ไม่ว่าจะปล่อยเพลงอะไรออกมาก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีเสมอมา อย่างตอนที่เสกนั้นดังๆ ได้มีงานจ้างไปร้องเพลงไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้เสกก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข อยู่ด้วยกันพร้อมหน้า 5 คนพ่อแม่ลูก มีเวลาว่างก็ไปเที่ยวไปทำบุญด้วยกันอย่างต่อเนื่อง มีโมเมนต์อบอุ่นออกมาเรื่อยๆ ส่วนเรื่องชีวิตคู่นั้นก็แฮปปี้มากๆ เสกกันกานต์วิภากรก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคร้ายแรงแค่ไหน ทั้งคู่ก็จับมือด้วยกันไม่เคยทิ้ง และถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าเสกกับกานต์นั้นเพิ่งจะแต่งงานกันไปเมื่อปีที่แล้ว หลังจากที่ใช้ชีวิตคู่กันมากว่า 20 ปี ซึ่งในงานนั้นก็มีเพียงญาติๆและคนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงานด้วย โดยทั้งคู่แต่งงานกันเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2563 และเมื่อวันครบรอบแต่งงานที่ผ่านมา เสกก็ได้โพสต์ภาพคู่กับกานต์ลงใน Facebook ส่วนตัว โดยเป็นภาพที่เสกจูบหน้าผากกานต์พร้อมแคปชั่นอันแสนหวาน โดยเสกได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า รักเธอตลอดไป กานต์ที่รักของฉันวันที่ 19 กันยายน 2021 ครบรอบ 1 ปี แล้วในขณะที่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ยินดี กลับมีดราม่าของชาวเน็ตบางคนสงสัยว่าโพสต์นี้ใครเป็นคนโพสต์กันแน่ ซึ่งหลายคนคิดว่าเสกนั้นไม่ได้เล่นข่างแน่นอน อาจจะเป็นกานต์ที่เป็นคนโพสต์คอมเมนต์รัวๆเลย พี่เสกไม่ได้เล่นแน่นอนครับ จริงครับผมว่าแปลกๆมาหลายวันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเจ๊กานต์เล่น พูดเองเออเอง แล้วอย่างคอมเมนต์ที่ชาวเน็ตมาบอกว่าคนอะไรอวยตัวเองก็เป็น และลงโพสต์เอง ลงเอง รักตัวเอง แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่ความเป็นจริงนั้นจะเป็นยังไงก็คงต้องติดตามกันต่อไปแหละค่ะสำหรับเสกและกานต์นั้นถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าทั้งคู่เคยเลิกรากันไปแล้ว แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันใหม่หลายครั้ง กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ทั้งคู่ต้องผ่านอะไรมามากมายเลยจริงๆ อย่างไรก็ตามขอให้ชีวิตคู่มีความสุขมากๆเลยนะคะ ทั้งสองคน